ควงว่าที่สามีเที่ยวต่างจังหวัด รักห่าง 14 ปีไม่ใช่อุปสรรค แพทริเซีย กู๊ด หวานต่อเนื่อง ยังคงหวานอย่างต่อเนื่องจริงๆ หลังจากที่คบหาดูใจกันนานกว่า 3 ปี ในที่สุดก็ขายออกแล้วสำหรับนางเอกสาวลูกครึ่งแพทริเซีย กู๊ดที่ถูกนักธุรกิจตระกูลดัง โน้ตวิเศษรังสี สิงห์พิพัฒน์คุกเข่าขอแต่งงานแล้วเรียบร้อย เมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ส่วนจะมีข่าวลั่นระฆังเมื่อไหร่ก็ต้องติดตาม ช่วงนี้สาวแพทริเซียก็ทำงานถ่ายละครตลอด แต่ถ้าหากว่ามีเวลาว่างเมื่อไหร่ ว่าที่สามีโน้ตวิเศษ ก็จะชวนไปหาของอร่อยๆทาน ควงแขนกันไปเที่ยวต่างจังหวัด ไปทำกิจกรรมสนุกๆด้วยกัน พร้อมแชร์ภาพโมเมนต์น่ารักน่ารักที่ไม่เคยเห็นกันมาก่อน แม้ความรักของทั้งคู่จะอายุต่างกันกว่า 14 ปี แต่เข้ากันได้ดีสุดๆกันเลยค่ะ